ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายการบรรยายปตาตกถาธรรมชุดนี้อาจจมาทำไปได้ความมุ่งหมายว่าปรมัตถธรรมจะกลับมามีความสำคัญมากในการที่ปรมตถธรรมจะกลับมาจะต้องกลับมา แต่การบรรยายเป็นหัวข้อย่อยเฉพาะวันนี้ว่าปรมาทติหมดไปจิตใจมืดมนถ้าปรมาทติหมดไปจิตใจมืดมนหมายความว่าทั้งเทวดาและมนุษย์จะมืดมนหมดแสงสว่างแห่งจิตใจเป็นชีวิตมืดแล้วก็จะกลายเป็นนรกมืด กันไปทั้งสวรรค์และมนุษย์โลกคืออยู่กันด้วยมิจฉาทิฏฐิออกผลมาเป็นความเห็นแก่ตัวจนโลกนี้สนั่นวันไว้ไปด้วยเสียงว่าตัวกูว่าของกูลำพงังศีลธรรม ยังไม่มีอำนาจมากพอที่จะกำจัดสิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกูจึงต้องมีปรมัตถธรรมเข้ามาช่วยอาตมาขอโอกาสที่จะกล่าวย้ำถึงคำว่ากลับมากลับมาปรมัตถธรรมจงกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งเถิดปู่ย่าตายายของเราเคยมี สิ่งนี้จึงขอให้กลับมาจึงใช้คำว่ากลับมาปู่ย่าตายายของเราเคยชอบธรรมะมากกว่าเงินท่านจึงอยู่กันอย่างนอนตาหลับมีความรักสามัคคียินดีด้วยความสุขของผู้อื่นจนยิ้มเสมอคนไทยกลายเป็นคนยิ้มเสมอ เต็มไปด้วยความรู้สึกว่าทุกคนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายแก่กันและกันคำว่าเพื่อนบ้านจึงมีความหมายเดี๋ยวนี้คำว่าเพื่อนบ้านไม่ค่อยมีความหมายเพราะทุกคนเห็นแก่ตัวทุกคนไม่เห็นแก่ตัวแล้วก็จะหมดปัญหา เศรษฐีจะเกลื่อนเมืองไม่มีแต่นายทุนเหมือนเดี๋ยวนี้เศรษฐีมีหลักว่าผลิตมากกินแต่พอดีเหลือแล้วก็ไปช่วยเพื่อนมนุษย์ดังนั้นเศรษฐีจึงไม่ต้องมีเงินสิบล้านร้อยล้านพันล้านก็ได้มีเงินเท่าไรถ้าว่าถือหลักว่าผลิตมาก กินแต่พอดีเหลือไปช่วยผู้อื่นก็เรียกว่าเศรษฐีกันทั้งนั้นนายทุนเขาไม่ทํำอย่างนั้นจึงไม่ชื่อว่าเศรษฐีนายทุนมีกระดาษรับซับเอาประโยชน์ของผู้อื่นมารวมไว้ที่ตัวเองโลกกําลังเป็นอย่างไรเพราะว่ามีนายทุนดังนั้นปรมัตถธรรมจึงต้องกลับมา กลับมาเพื่อเพิ่มพลังให้แก่ศีลธรรมก่อนแต่ที่ศีลธรรมจะล่มละลายหายไปอาตมาขอโอกาสย้ำคำว่าปรมัถธรรมคืออะไรอีกสักครั้งหนึ่งเถิดโดยจะที่เยบกันให้เห็นง่ายๆว่าศีลธรรมเป็นอย่างไรปรมัถธรรมเป็นอย่างไร เมื่อกล่าวโดยศีลธรรมพ่อแม่ก็คือผู้ที่เกิดเรามาเราจะต้องกตัญญูกระเวทีเลี้ยงดูท่านตามระบบของศีลธรรมแต่ถ้าพูดโดยประมัตธธรรมแล้วพ่อแม่นั่นคือพระพรหมของลูกเทวดาของลูกพระอรหันต์ของลูก พ่อแม่เป็นอาจารย์คนแรกสอนจนกระทั่งวิญญาณของลูกเดินไปถูกทางพ่อแม่ก็เป็นผู้นำทางวิญญาณให้การเกิดครั้งที่สองซึ่งเป็นการเกิดทางวิญญาณซึ่งจะต้องสนองคุณกันในขั้นที่ลึกกว่าถ้าพูดโดยปรมัตถธรรมมันสูงกว่ากันอย่างนี้ ทีนี้ศีลธรรมนี่เป็นสิ่งที่ต้องใช้การบังคับชี้ชวนต่างๆนานาจะกำจัดความทุกข์ได้ก็เป็นเพียงชั้นผิวนอกซึ่งหยาบหรือตื้นหรือต่ำกว่าส่วนปรมัตถธรรมนั่นไม่ต้องใช้การบังคับชี้ชวนแต่เป็นการแสดงให้เห็นชัดแจ้งด้วยตนเอง ลึกซึ่งแก้ความทุกข์ได้ถึงรากเง้าของความทุกข์เป็นของละเอียดและเป็นของสูงที่นี้จะมองอีกทางหนึ่งสิ่งที่เรียกว่าศีลธรรมนั่นใช้ภาษาคนพูดพูดอย่างคนธรรมดาพูดพูดไปในลักษณะที่มีตัวมีตนมีสัตว์มีบุคคลยังเนื่องอยู่ด้วยโลกยังไม่พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไปได้ แต่ถ้าพูดโดยปรมตัตธรรมนั้นก็ใช้ภาษาธรรมซึ่งไม่ยึดถือตัวตนสัตว์บุคคลเป็นเรื่องเนื้อโลกพ้นโลกหรือพ้นความเกิดแก่เจ็บตายเทียบดูอีกคู่หนึ่งศีลธรรมนั้นเป็นตัวบทบัญญัติระบุว่าให้ทำอย่างไรส่วนปรมตัตธรรมนั้น เป็นเหตุผลของบทบัญญัติเป็นปรัชญาของศีลธรรมคือบอกให้รู้ว่าทำไมจึงต้องปฏิบัติศีลธรรมจึงเป็นรากฐานของศีลธรรมนี่ก็ควรจะดูให้ดีจะดูกันเป็นคู่สุดท้ายว่าศีลธรรมนั่นจะนำมาให้ได้เพียงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติซึ่งเป็นสุขอย่างโลกียะ แต่ปรมตถธ,ธรรมนั่นจะนำไปถึงนิพพานสมบัติเป็นสุขส่วนโลกุตระอยู่กันคนละชั้นอย่างนี้แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังต้องเกี่ยวข้องกันสนับสนุนแก่กันและกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งปรมตถธ,ธรรมต้องเป็นรากฐานของสีและธรรม ทีนี้ก็มาดูถึงข้อที่ว่าถ้าปรมัตธธรรมไม่มีศีลธรรมก็จะกลายเป็นไม้หลักปักเลนและศูญย์สิ้นไปในที่สุดเศศีลธรรมไม่มีแล้วอะไรจะเกิดขึ้นขออ้อนวอนให้ช่วยกันพิจารณาดูให้ดีๆถ้าศีลธรรมไม่มีแล้ววัฒนธรรมทั้งหลายจะกลายเป็นวินาศนธรรมวัฒนธรรมจะกลายเป็นวินาศนธรรมทุกชนิด สถาบันที่ตั้งของวัฒนธรรมจะกลายเป็นโอกาสแห่งการขูดรีดการขนขวายเพื่อความสุขความเจริญเป็นมันหมดเป็นโอกาสแห่งการขูดรีดไปหมดเป็นการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเป็นเจ้าได้จัดไว้ให้แล้วเป็นอย่างดีจะทำอะไรบ้างจะทำลายอะไรบ้างจะให้เกิดผลอย่างไรบ้างขอให้พิจารณากันดังต่อไปนี้ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีศีลธรรมแล้วนักเศรษฐกิจก็โกงนักการเมืองก็โกงนักปกครองก็โกงถ้าไม่มีศีลธรรมแล้วมันเป็นอย่างนี้ข้าราชการก็จะโกงไม่ว่าข้าราชการทหารหรือตำรวจคนเรื่อนผู้ผลิตโกงผู้ซื้อโกงผู้ขายโกงคนกลางโกงคนขนส่งโกงพ่อข้าโกงชาวนาโกงชาวสวนโกง ก็จะเป็นอย่างไรถ้าไม่มีศีลธรรมแล้วจะเป็นอย่างไรกิจการธนาคารทั้งหลายก็โกงพวกนายหน้าก็โกงพวกทนายความก็โกงแม้ที่สุดแต่ตุลาการก็โกงอายการก็โกงราชทัณก็โกงแม้ที่สุดครูทั้งหลายก็โกงแพทย์ทั้งหลายก็โกงซึ่งแต่ก่อนมันไม่เคยมีในที่สุดที่น่าสังเวชท,ที่สุด ก็พุทธบริษัทนั่นเองจะกลายเป็นคนโกงแม้ที่เป็นนักบวชก็จะกลายเป็นคนโกงแล้วอะไรจะเกิดขึ้นคอยพิจารณาดูเถิดที่นี้ดูต่อไปถึงตัวสถาบันซึ่งไม่ใช่บุคคลสถาบันที่จัดขึ้นไว้สำหรับแก้ปัญหาต่างๆของมนุษย์ก็จะกลายเป็นโอกาสสำหรับการคดโกงขูดรีด เช่นกิจการแพทย์สถาบันแพทย์สำหรับช่วยชีวิตมนุษย์ก็จะกลายเป็นสถาบันขูดรีดโรงเรียนหรือการศึกษาก็จะกลายเป็นสถาบันการค้าสำหรับขูดรีดในการสังคมสงเคราะห์ก็จะเป็นแต่เพียงเครื่องซื้อพักพวกการซื้อพักพวกการดนตรีเพลงร่ายรำซึ่งเป็นของประจำในโบสถ์ ทำให้คนมีจิตใจเย็นก็กลายเป็นของร้อนเป็นศินลปะแห่งการกระตุ้นกิเลสมหรสพทุกชนิดแม้ที่สุดแต่ว่าหนังตะลุงของคนชาวบ้านก่อนนี้เป็นการศึกษาเรียนวัฒนธรรมเรียนภาษาจากหนังตะลุงพวกปากใต้พูดกรุงเทพเป็นเพราะหนังตะลุงสอนนี่มหศรสพที่เป็นการศึกษาทุกชนิดก็กลายเป็นเรื่องหยาบโลน เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องยาบโลนจนเหลือที่จะรับไหวแล้วศิละปะทุกกระแหนงจะรับใช้กิเลสเนี่ยศิละปะกลายเป็นเครื่องรับใช้กิเลสไม่ใช่เป็นที่ตั้งแห่งความงดงามและเยือกเย็นทีนี้จะมาดูถึงทรัพย์สินที่เรามีกันอยู่ในโลกถน,นนหนทางที่สร้างโดยเงินมากๆนี่จะกลายเป็นเครื่องมือสำหรับทำการโจรกรรมโดยสะดวก ยานพาหนะก็ดีสื่อสารทุกชนิดก็ดีกลายเป็นเครื่องมือประกอบอาชญากรรมไปเสียกิจกรรมไฟฟ้าปรมาณูอะไรก็ตามมันก็กลายเป็นเครื่องมือสำหรับประกอบอาชญากรรมไปเสียมาที่สุดแต่บ้านสวยๆอย่างกวิมานนั่น mm hmm. ก็กลายเป็นที่อยู่ของ คนคดโกงหรือผู้ประกอบอาชญากรรมอย่างนี้มันเพิ่งมีเมื่อโลกมันร้ายศีลธรรมก่อนนี้มันไม่มีเพราะว่ามันมีศีลธรรมสรุปความว่าสวรรค์จะกลายเป็นนรกปัจจัยเครื่องอาศัยแห่งชีวิตทุกชนิดก็จะกลายเป็นยาพิษสำหรับทำลายมนุษย์มนุษย์จะกลายเป็นสัตว์ที่เลวไปยิ่งกว่าสัตว์ แล้วะทำสิ่งที่สัตว์นันก็ไม่ทำในที่สุดโลกนี้ก็จะแตกสมชื่อเพื่อว่าโลกนี้มันจะต้องแตกหรือเป็นสิ่งที่แตกนั้นขอให้สนใจคำว่าปรมัตถธรรมจะต้องกลับมาปรมัตถธรรมเพื่อศีลธรรมเราควรจะศึกษากันให้แจ่มแจ้งชัดเจน อย่างนี้ทีนี้จะดูในแง่ของภาษากันบ้างปรมัตธ,ธรรมที่เกี่ยวกับภาษานี่กำลังเป็นพิษอยู่อย่างมากเพราะว่าผู้พูดนั้นไม่มีความรู้ในเรื่องปรมัตธ,ธรรมนั่นเองอาตมาขอยกตัวอย่างด้วยคำว่าอุปาทาน กับคำว่าสมาทานอุปาทานแปลว่า,ย,าย,ยึดมั่นถือมั่นสมาทานแปลว่าถือไหวเป็นอย่างดีคำว,ว่าอุปาทานกับคำว่าสมาทานนี่ตรงกันข้ามต่างกันเป็นฝ้าและดินอุปาทานยึดมั่นถือมั่นนั่นทำด้วยอวิชชาด้วยความโง่ด้วยตัณหาด้วยมโมหะอุปาทานยึดมั่นถือมั่น ส่วนคําว่าสมาทานแปลว่าถือเอาไว้อย่างดีนี่ต้องทําด้วยปัญญาทําด้วยวิชาทําด้วยสติมันจึงต่างกันอย่างกับฟ้าและดินเดี๋ยวนี้เรากําลังทําผิดในเรื่องของสองคำนี้นัาจมาชี้แจงอยู่เสมอเรื่องอุป,ปาทานยึดมั่นถือมั่นนั่นว่ามันเป็นค้าศึกอย่าเอาเข้ามา จงมีแต่สมาทานถือว่าอย่างดีด้วยสติปัญญาอาตมากลายเป็นผู้ที่ถูกด่าถูกกล่าวหาในการบรรยายธรรมที่เกาะลอยสวนลุมพินีมีคนกล่าวหาว่าอาตมาเป็นบัณฑิตโจรเป็นนักปราดโจรเพราะสอนแม่ให้ใครยึดมั่นถือมั่นแม้แต่ใน พระพุทธธรรมพระสงฆ์และพระนิพพานข้อนี้ขอยืนยันว่าจริงอย่างนี้อาจมาสอนเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นจริงอย่างนี้ให้ทำอะไรด้วยสมาทานอย่าทำด้วยอุปาทานที่ยึดมั่นถือมั่นเดี๋ยวนี้เราทำอะไรด้วยความยึดมั่นถือมั่นมากเกินไปเช่นจะมีสรณาคมมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ก็ทำด้วยความยึดมั่นถือมัน่นมันก็เกินไปมันทำด้วยอวิชชาตันหาโมหะเหอเหอตามตามกันไปไม่ได้ทำด้วยสมาทานเราต้องสมาทานสรานาคมอย่าอุปาทานต่อเสนานคมมันจะกลายเป็นสีลับพตะปรามาตแม่ที่สุดแต่จะเอาพระเครื่องมาแขวนที่คอสักองค์หนึ่ง ก็ขอให้ทำด้วยสมาทานด้วยสติสัมปชัญญะปัญญารู้สึกผิดชอบชั่วดีถ้าทำด้วยอุปาทานยึดมั่นถือมั่นแล้วการทำเช่นนั้นก็กลายเป็นสีลับพัตตปรามาตในเสียทั้งที่มีการกระทาอย่างเดียวกันมีปรากฏการ์อย่างเดียวกันก็กลายเป็นของตรงกันข้ามอย่างนี้ขอให้คิดด้วยดีเถิด จะให้ทานก็ดีอย่าทำด้วยความยึดมัน่นถือมั่นจะเมาบุญให้ทำด้วยสมาทานถือว่าอย่างดีทำว่าอย่างดีด้วยสติปัญญาจะรักษาศีลก็ดีขอให้เป็นการสมาทานสมาทานศีลอย่าอุปาทานในศีลมันจะกลายเป็นศีลับะตะปรามาตไปถือศีลต้องสมาทานศีลอย่าอุปาทานศีล แม้ที่สุดแต่จะมีสัมมาทิฏฐิก็จงสมาทานสัมมาทิฏฐิอย่าได้อุปาทานต่อสัมมาทิฏฐิถ้าไปอุปาทานต่อสัมมาทิฐิก็กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเสียเท่านั้นเองไปอยู่ในรูปแบบที่เรียกว่าสีลพตปรามาตสีลพตปรามาตนั้นมีความหมายที่สําคัญก็คือไปรูปคลาาของดีๆให้สกปรก ไปยึดถือเอาข้อวัดปฏิบัติต่างๆด้วยมิจฉาทิฏฐิจนสูญเสียความประสงค์เดิมสูญเสียเหตุผลอันถูกต้องของเดิมมันดีอยู่เพราะอุปาทานเข้าไปลูกคลำมันก็กลายเป็นของผิดเป็นของสกปร,รกไปขอให้ท่านทั้งหลายจงได้สนใจคำคำนี้สมมาทานช่วยรอดได้แต่อุปาทานก็จะฝังลงในนรกทีเดียว ขอให้ดูความแตกต่างระหว่างความยึดมั่นถือมั่นกับการถือไหว้เป็นอย่างดีนี่ให้มากเป็นพิเศษเมื่อไม่มีปรมัตถธรรมคือไม่มีความรู้ที่ถูกต้องในชั้นปรมตถธ,ธรรมแล้วระวังให้ดีการกระทำทุกอย่างจะทำไปด้วยอุปาทาน คือยึดมั่นถือมั่นด้วยกิเลสตัณหามานาทิฐิีของตนมีผลร้ายแทนที่จะมีผลดีคำว่ายึดมั่นถือมั่นนี่มันเป็นภาษาศีลธรรมที่ใช่ผิดใช้ผิดความหมายกลายเป็นสิ่งที่ต่ำซามต้องสนใจแก้ไขกันเสียถูกต้องอย่าให้เป็นยึดมั่นถือมั่น แต่ให้เป็นการถือว่าอย่างดีคือให้เป็นสมาทานอย่าเป็นอุปาทานอุปาทานทำให้เกิดความเห็นแก่ตัวหลับหูหลับตาเบียดเบียนทั้งตัวเองเบียดเบียนทั้งตัวทั้งผู้อื่นต้องเปลี่ยนแปลงต้องดัดแปลงต้องปรับปรุงให้อุปาทานกลายเป็นสมาทานด้วยสติปัญญามีศีลธรรมด้วยสมมาทานไม่ใช่ด้วยอุปาทาน ศีลธรรมในโลกต้องมีด้วยการสมาทานไม่ใช่มีด้วยอุปาทานซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มีสมาทานไว้เป็นอย่างดีแล้วจิตก็ไม่มืดมนไม่หลับหูหลับตาไม่ทำลายศีลธรรม <c oughs> ไม่มีศีลธรรมชนิดที่เป็นพิษโดยไม่รู้สึกตัวดังนั้นแหละพระมะธรรมจะต้องกลับมากลับมาช่วยให้ทันเวลา ทีนี้ก็จะดูหากันในข้อที่ว่าประมาติหมดไปจิตใจมืดมนซึ่งเป็นหัวข้อของการบรรยายในวันนี้ว่าประมัติหมดไปจิตใจมืดมนความมืดมนแห่งจิตใจนั่นคือความไม่รู้ว่าเกิดมาทําไมเกิดมาควรจะได้อะไรเขาไม่รู้ว่าการทําหน้าที่ของมนุษย์นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม การทำหน้าที่ของมนุษย์นั่นแหละคือบุญกุศลเป็นสุขเป็นเกียรติยศอย่างยิ่งการไม่ทำหน้าที่ของมนุษย์นั่นแหละคือบาปคือความทุกข์ความหน่าละอายบุญอยู่ที่ทำหน้าที่ของมนุษย์ได้ถูกต้องและสมบูรณ์บาปคือการไม่ทำหน้าที่ของมนุษย์จะด้วยความเกียดคร้านหรือด้วยอะไรก็ตามเถิด กระทั่งทำผิดหน้าที่ของมนุษย์นี่คือบาปความมืดมนแห่งจิตใจเกิดขึ้นมาแล้วมันไม่ทาไม่รู้มันไม่ทําให้รู้มันไม่รู้ว่ามไม่จําเป็นที่คนเราจะต้องทํางานรูปแบบเดียวกันหมดเมื่อเขาจะเป็นคนล่างท่อกวาดถนนถีบสามล้อแจวเรือจ้างอะไรก็ตามเถอะ เมื่อเขาได้ทำเต็มความสามารถด้วยความสํานึกในหน้าที่ของมนุษย์แล้วก็ควรจะให้เขาได้รับเกียรติแห่งความมีศีลธรรมหรือมีความเป็นมนุษย์เต็มที่เหมือนกับคนที่จะเป็นประธานาธิบดีเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรก็ตามเมื่อต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่อย่างมนุษย์ของตน ี่ทาได้แล้วก็ทําเถิดก็มีเกียรติเท่ากันจะให้คนเราทํางานเหมือนกันนั่นไม่ได้เพราะธรรมชาติมันแบ่งมาให้แล้วเป็นคนฉลาดเป็นคนไม่ฉลาดเป็นคนอ่อนแอเป็นคนของแข็งแรงเป็นคนพิการเป็นคนไม่พิการนั้นเราทําเท่ากันไม่ได้แต่เราทําเต็มที่ด้วยความหมายความเป็นมนุษย์ได้เราต้องรู้ไม่รู้ก็มืดมน เขามืดมนจนไม่รู้ว่าไอ้ความสุขนั้นหาได้เมื่อทำงานในที่ทำงานในขณะที่กำลังทำงานไม่ใช่สิ้นเดือนแล้วเอาเงินไปทำมาบายามุกหาความสุขแล้วก็คดโกงหน้าที่การงานโกงเวลาของการงานเพราะว่าความสุขมันอยู่ที่นู่นแต่ถ้าเรามีความสุขอยู่ที่โตทำงานก็สนุกเป็นสุขอยู่ที่นั่นไม่อยากจะโกงเวลาโกงการงาน แล้วก็เป็นสุขจริงด้วยเพราะว่าได้ทําสุขชนิดที่ไม่เผาลน,น,นสุกกามารมณ์นั่นมันเผาลนทําให้เงินเดือนไม่พอใช้ทําให้ข้าราชการต้องคอรัปชันทําให้ยากจนจนเกิดอันธพาลเพราะเขาไม่มีความสุขในการทํางานถ้ามีสติปัญญาก็หาความสุขได้ในการทํางาน เป็นความสุขที่แท,ท้จริงความสุขที่แท,ท้จริงไม่กัดเจ้าของความสุขที่แท,ท้จริงไม่กัดเจ้าของในความสุขที่หลอกลวงนมันกัดเจ้าของวินาศไปหมดทำเจ้าของให้เป็นทาสของสิ่งเสพติดทำให้เจ้าของไม่อาจจะยกมือไหว้ตัวเองได้นั่นแหละความสุขที่หลอกลวงถ้าเป็นความสุขที่แท,ท้จริง ยกมือไหว้ตัวเองได้มีปีติในธรรมคือรู้สึกว่าตัวมีคุณธรรมที่ควรจะไหว้ก็ยกมือไหว้ตัวเองได้ <c oughs> เขาต้องรู้ว่าไอ้ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ต้องใช้สตางไม่ต้องใช้เงินเพราะมันเกิดมาแต่ธรรมปีติธรรมปีติธรรมปีติสร้างขึ้นได้โดยการประพฤติปฏิบัติถูกต้องในหน้าที่การงาน ไม่ต้องใช้เงินใช้สาตางที่จะซื้อหาความสุขเหล่านี้ส่วนความสุขที่ยิ่งต้องใช้เงินยิ่งต้องใช้สาตางนั้นยิ่งเป็นความสุขหลอกลวงยิ่งใช่ความสุขที่แท้จริงความสุขที่แท้จริงนั้นมีปรมัตาธ,ธรรมแห่งชีวิตโดยสมบูรณ์ปรมัตาธ,ธรรมคือความจริงของสิ่งท่้งงที่เกี่ยวกับชีวิตจำเป็นมาก จะเป็นเหตุให้ได้รู้ความจริงได้ปฏิบัติความจริงมีแต่ความถูกต้องเรี่กว่าความสุขที่แท้จริงสรุปว่าความสุขที่แท้จริงไม่กัดเจ้าของไม่ทำเจ้าของให้เป็นท่าแห่งสิ่งเสพติดท้าใ้้เจ้าของยกมือไหว้ตัวเองได้และไม่ต้องใช้สตางในการหามา ความสุขหลอกลวงนั้นมันกัดเจ้าของทำให้เจ้าของเป็นทาตสิ่งเสพติดต้องใช้เงินซื้อหามาทำให้หมดความเป็นมนุษย์ความสุขที่แท้จริงกลับไม่มีใครสนใจสนใจแต่สุขที่ต้องซื้อหามาด้วยเงินนี่ก็เพราะความมืดมนประมาทหมดไปจิตใจมืดมนมืดมนแล้วก็เป็นอย่างนี้โลกทั้งโลกกำลังมืดมน สร้างแต่สิ่งที่เป็นวิกฤตการณ์ไม่อาจจะสร้างสิ่งที่เป็นสันติภาพโลกมันมืดมนไม่มีศีลธรรมเพื่อสันติภาพก็สร้างกันแต่วิกฤตการณ์อันไม่รู้จักจบจักสิ้นไม่มีใครรักผู้อื่นนี่แหละเป็นพื้นฐานของสงครามเป็นสิ่งหลอกลวงของมารร้ายขอให้ทุกคน สนใจว่าปรมัตถธรรมต้องกลับมาแล้วโลกนี้ก็จะมีศีลธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้รู้ว่าเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันดูธรรมชาติอันลึกซึ้งจะเรียกว่าพระเจ้าจัดให้ก็ได้จะเรียกว่ากฎของธรรมชาติจัดให้ก็ได้เป็นสัจจะอันสูงสุด ที่เราจะต้องรักเพื่อนมนุษย์ในฐานะเป็นผู้ร่วมการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเพื่อนในการเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นส่วนปรมตถธ,ธรรมสรุปความในวันนี้ว่าพาตมายังเน้นยังย้ำเรื่องปรมตถธ,ธรรมกลับมาแม้ข้อความบางอย่างจะซ้ำกับ ข้อความในการพูดครั้งที่แล้วมาแล้วก็ขอให้ได้รับอภัยเถิดเพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องเน้นในบางสิ่งบางอย่างขอให้ปรมัตถธรรมแจมแจ้งแก่ท่านทั้งหลายจนกระทั่งความมืดมนนั่นหมดไปปรมรัตถหมดไปจิตใจมืดมน ประมัิกลับมาจิตใจมีแสงสว่างขอให้อยู่ด้วยความรู้ที่ถูกต้องหล่อเลี้ยงศีลธรรมคือการประพฤติปฏิบัติสำหรับทำให้โลกนี้มีสันติสุขขอให้ท่านทั้งหลายมีความสดชื่นแจม่มใสเยือบเยือกเย็นเป็นสุขอยู่ทุกทิพาราตรีโดยเร็ว และโดยทั่วทุกท่านทุกคนเทิน